ครับวันนี้ศาลพิพากษาว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ครับล่าสุดเมื่อสักเวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมานะครับประมาณ สิบนาฬิกานะครับท่านศาลได้ลงอ่านคำพิพากษานะครับเรื่องกรณีที่ผมโดนฟ้องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับศาลได้มีคำพิพากษายกฟ้องนะครับอันนี้สรุปได้เลยครับว่าการยกฟ้องของศาลครั้งนี้เนื่องจากว่าฝ่ายโจทก์เองเนี่ยไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่ผมถูกกล่าวหานั้นเป็นการกระทำโดยตัวกับผมเองนะครับแม้แต่เพจที่นำมานำเสนอนั้นว่าเป็นเพจของผมนั้นก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีแอดมินผู้ใดเป็นผู้โพสต์หรือว่าเป็นการโพสต์อย่างไรรวมถึงศาลได้ ชี้ชัดให้เห็นเลยว่าขณะที่ผมถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้โพสต์นั้นเนี่ยตัวผมเองยังถูกควบคุมตัวอยู่ค่ายตชดภาคหนึ่งอยู่เลยนะครับซึ่งไม่สามารถใช้เครื่องมือสื่อสารได้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นคดีจึงไม่มีมูลนะศาลจึงประทับยกฟ้องไปครับ
อืม
ครับผม
แล้วคิดว่าคดีนี้เราจะมีการฟ้องกลับอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็เมื่อสักครู่ก็พบกับผู้ แจ้งความผมอยู่ข้างบนกำลังสืบพยานอยู่ก็ไม่ได้มีความคิดว่าอยากจะไป แจ้งความกับเขาหรอกครับก็คิดว่านี่ก็เป็นบทเรียนให้กับสังคมไทยได้เรียนรู้ร่วมกันครับว่าคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นั้นสามารถนำมากลั่นแกล้งกันได้แม้กระทั่งผู้ที่ถูกฟ้องนั้นอยู่ใน การควบคุมของเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยแท้เนี่ยไม่สามารถใช้เครื่องมือสื่อสารได้แน่ๆอยู่แล้วเนี่ยยังส่งเรื่องถึงศาลได้เนี่ยผมถือว่ามันสามารถกลั่นแกล้งกันได้ครับครับ
คิดว่าเคสเรานี่คล้ายกับของคุณทักษิณไหมฮะ
ยังเหลือคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ที่แบบว่า เรื่องภาระโจทก์ไม่สามารถนำพิสูจน์พิสูจน์ได้ว่าว่าเรา
ครับ
หลักการคล้ายกัน
ครับโดยหลักการเนี่ยไม่ต่างกันครับเพราะว่าของผมเนี่ยสู้ในเชิงที่ว่าผมไม่ได้ทำและในข้อเท็จจริงผมก็ไม่ได้ทำจริงๆนะครับฉะนั้น ข้อเท็จจริงผมเนี่ยสามารถพิสูจน์ได้ทั้งเอกสารของราชการเลยนะครับแล้วก็ทั้งตัวพยานบุคคลด้วยนะครับที่ยืนยันชัดเจนครับว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้จริงๆครับครับ ครับเมื่อสักครู่ครับ
ตอนนี้ยังเหลือมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่กี่คดีคะ
ผมยังเหลืออีกหนึ่งคดีเท่านั้นครับก็คือที่จังหวัดอุบลราชธานีครับที่ศาลอุบลครับซึ่งขณะนี้อยู่ในช่วงสืบพยานนะครับก็ลักษณะการต่อสู้ก็ยังยืนยันในหลักการนะครับในในการต่อสู้นี้ว่าเรา
เล่าเรื่องคดีกาฬสินธุ์
เราเราพยายามที่จะต่อสู้ในข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างเช่นเดียวกันกับศาลนี้เช่นเดียวกับศาลกาฬสินธุ์นะครับศาลกาฬสินธุ์ก่อนหน้านี้ก็ยกฟ้องไปหนึ่งหนึ่งสองนะครับเท่ากับว่าผมยกฟ้องไปแล้วสองคดีหนึ่งหนึ่งสองต่อเนื่องกันนะครับหนึ่งหนึ่งสองที่ศาลกาฬสินธุ์คล้ายกันเลยครับก็คือการกล่าวอ้างว่าผมเป็นผู้กระทำติดป้ายวัคซีนต่างๆเหล่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนครับ ชัดเจนหลักฐานก็ไม่สามารถชี้ชัดว่าผมเป็นผู้กระทำนะครับเพียงแต่ว่าเห็นรถผมขับผ่านจุดเกิดเหตุนะครับแต่ว่าไม่สามารถพิสูจน์ว่าผมอยู่บนรถหรือว่าผมเป็นคนลงมาทำนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งว่าต่อไปนี้ใครจะถูกหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยอาจจะต้องมาขึ้นศาลจนกระทั่งเสียเวลาชีวิตไปหนึ่งปีสองปีอย่างนี้นะครับ
จริงจริงๆวันเนี้ยวันจริงๆวันเนี้ยติดสมัยประชุมสภานะแต่แต่เรามาฟังคำพิพากษาเนี่ย
ครับ
ส่วนหนึ่งเพราะเรามั่นใจด้วยนะฮะหรือยังไงที่ที่เราแบบ
คือผมโดนคดีมาประมาณเกือบยี่สิบคดีนะครับผมไปฟังคำพิพากษาทุกคดีครับไม่ไม่มีว่าอยู่ในสมัยหรือนอกสมัยครับไปทุกคดีนะ
ก็คือไม่ไม่ไม่เคยใช้เอก สิทธิ์สส
ไม่เคยใช้เอกสิทธิ์สสในวันฟังพิพากษาเลยครับไปทุกคดีครับครับ
พี่โตโต้ถามในเรื่องกรรมาธิการนิรโทษว่าเรื่องการนิรโทษเด็กต่ำกว่า สิบแปด มีความคืบหน้ายังไงบ้างครับ
เออขณะนี้กำลังอยู่ในชั้นของวิสามัญนะฮะกำลังกำลังพูดคุยกันอยู่ภายในซึ่งผมเองเนี่ยพยายามที่จะไม่ไม่ได้เข้าไปอยู่ในส่วนเกี่ยวข้องเรื่องนั้นเนื่องจากว่าตัวเองก็มีส่วนที่อาจจะได้อานิสงส์จากกรณีการนิรโทษกรรมจึงจึงยืนยันหลักการที่ว่าผมจะเป็นหนึ่งในสสที่จะไม่ได้เข้าไปอยู่ในกระบวนการจึงจึงยังไม่ให้ความเห็นเรื่องนี้แล้วกันครับ
แต่พอจะพอจะบอกได้ไหมว่ามันจะมีการโหวตแบบมีเสียงข้างน้อยข้างมากอย่างไรบ้างไหมครับ
ครับ อ๋อไม่ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบจริงๆครับครับขอบคุณนะครับครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับพี่พี่สื่อมวลชนถ้าไม่มีแล้วผมขอขอบคุณพี่พี่สื่อนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามเรื่องนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มีทีมงานมาป่ะ
ครับ